สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูการ selection นะครับ โดยใช้ range นะครับ การใช้ range นะครับ ก็สามารถเข้าตรงนี้นะครับ ที่ select นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ ที่ color range นะครับ tonal tonal range นะครับ หรือว่า alpha range ก็ได้นะครับ ตัว color range นะครับ จะมีเลือก สาม อันนะครับ คือ red green แล้วก็ blue นะครับ ก่อนอื่นให้เรา duplicate นะครับ ตัว layer background นะครับ ให้กด duplicate นะครับ จากนั้นกดปิดการมองเห็นตัว original ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกที่ layer ที่เราต้องการจะ selection นะครับ จากนั้นเข้าที่ select นะครับ แล้วก็กดที่ color range นะครับ แล้วก็เลือก red นะครับ ตัวฟังก์ชันนะครับก็จะเลือกนะครับ สีนะครับที่มีส่วนผสมของสีแดงนะครับ อย่างเช่นสีพวกนี้นะครับ มีส่วนผสมมีส่วนผสมของสีแดงนะครับ ก็จะถูกเลือกขึ้นมานะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะเลือกสีอื่นนะครับ ก็กด select นะครับ แล้วก็เลือก color range นะครับ แล้วก็ green นะครับ ก็จะมีส่วนผสมของสีเขียวนะครับ ที่ถูกเลือกขึ้นมานะครับ เมื่อกด copy ไป layer ใหม่นะครับ ก็กด Ctrl แล้วก็ J นะครับ ผมจะปิด layer เดิมนะครับ เราก็จะเห็นส่วนของสีเขียวถูกเลือกขึ้นมานะครับ ในส่วนนี้เราสามารถทำอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นว่าเราจะเปลี่ยนสีนะครับ ก็กดที่ เอช เอส แอล นะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนได้เลยนะครับ เปลี่ยนเป็นสีฟ้า สีม่วงพวกนี้ได้นะครับ กดปิดนะครับ แล้วก็กดเปิด layer เดิมนะครับ กด deselect นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ได้นะครับ ตัว เอช เอส แอล อาจจะดึงเข้าไปนะครับ อยู่ใน layer นี้ก็ได้นะครับ กดปิดการแสดง adjustment ก็ได้นะครับ หรือว่าเปิดขึ้นมานะครับ สีก็จะถูกเปลี่ยนไปนะครับ ผมจะลบ layer นี้ไปนะครับ แน่นอนครับตัวสุดท้ายนะครับก็คือ blue นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เขาก็จะเลือกส่วนที่มีสีน้ำเงินให้นะครับ เราลองกดดูนะครับ กด Control นะครับ หรือว่า Command ใน Mac นะครับ กดแล้วก็กด J นะครับ จากนั้นก็กดตัว layer เดิมนะครับ กดปิดไปนะครับ สีที่ถูกเลือกมาก็จะเป็นสีนี้นะครับ สีน้ำเงินนะครับ ส่วนที่มีสีน้ำเงินผสมอยู่นะครับ ก็จะเป็น ก็จะถูกเลือกมานะครับ ผมจะกดลบตัวนี้ได้นะครับ แล้วถ้านอกเหนือจากสีนี้ล่ะนะครับจะมีคำถามนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ก็กดตัวนี้ได้นะครับ กด select นะครับ แล้วก็เลือกที่ select sample color นะครับ ตัว sample color นะครับ จะมีให้เลือก tolerance มาให้นะครับ แล้วก็เราสามารถกดเลือกไปเลยนะครับ จิ้มตรงไหนก็ได้นะครับ สมมติว่าต้องการสีเหลืองนะครับ เมื่อกี้มันมีสีแดงนะครับ สีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ แต่ไม่มีสีเหลืองแล้วให้เรากดสีเหลืองนะครับ สีเหลืองก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมี tolerance ให้เราเลือกนะครับ ว่าจะเอา tolerance ขนาดไหนนะครับ คือต้องการความต่างของสีเยอะไหมนะครับ จากสีที่เราเลือกนะครับ ถ้าต่างน้อยๆนะครับ ก็คือสีมันจะใกล้เคียงกับสีที่เราเลือกนะครับ บริเวณที่ถูกเลือกนะครับ แต่ถ้าต่างมากนะครับ สีมันก็จะทั้งต่างทั้งสีทั้งโทนนะครับ จะเริ่มเห็นว่ามีสีอื่นติดมาด้วยแล้วนะครับ ถ้าสามารถต่างเยอะๆนะครับ ต่างแบบต่างเยอะๆเลยนะครับ สีอื่นจะถูกเลือกมาด้วยนะครับ ต่างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือต่างจากสีเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีอื่นก็แทบจะถูกเลือกมาด้วยนะครับ ก็นี่เป็น sample color นะครับ ก็สามารถเลือกแบบนี้ได้นะครับ เมื่อโอเคแล้วเราก็ apply นะครับ ตัว selection ก็จะขึ้นมานะครับ เราก็สามารถกด control J นะครับ หรือว่าทำงานบน selection นี้ได้เลยนะครับ ผมกดปิดการมองเห็นตัวนี้นะครับ เราก็จะเห็นนะครับ selection ที่ถูกเลือกมานะครับสำหรับ tonal selection นะครับ เราก็กดเลือกตรงนี้นะครับ select นะครับ แล้วก็เลือกที่ tonal range นะครับในโทนที่เราจะเลือกนะครับ ก็สามารถเลือก mid tone shadow แล้วก็ highlight ได้เลยนะครับ รูปนี้ผมจะเลือกเป็น shadow ก่อนนะครับ เมื่อกดเลือก shadow นะครับ ส่วนที่ถูกเลือกจะเป็นส่วนที่เป็นส่วนมืดนะครับ ก็สามารถดูจาก histogram ได้นะครับ จะเป็นส่วนบริเวณนี้นะครับ ส่วนมืดนะครับ ในส่วนมืดเราก็สามารถจัดการได้นะครับ ว่าเราจะเพิ่มแสงสว่างหรือว่าเราจะ edit อะไรก็ได้นะครับ ตรงบริเวณ selection นี้นะครับ ผมจะลองใช้ตัว level นะครับ ความสว่างขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการจัดการกับส่วนมืดนะครับ ก็ดูก่อนและหลังได้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนของ mid tone นะครับ ก็กด select นะครับ แล้วก็ tonal นะครับ แล้วก็กดที่ mid tone นะครับ ตัวรูปนะครับก็จะเลือกที่ mid tone ให้เรานะครับ อ๋อ ตรงนี้ผมผิดไปนะครับ เป็น layer ที่เลือกไปคือ layer ของตัว adjustment นะครับ ซึ่งมันจะใช้ไม่ได้นะครับ ผมจะลบก่อนนะครับ layer ที่เราจะเลือกได้คือ layer ที่เป็นรูปนะครับ ก็กดนี่นะครับ select นะครับ แล้วก็ tonal นะครับ แล้วก็ mid tone นะครับ ตัว mid tone ก็จะถูกเลือกขึ้นมานะครับ คือเป็นความสว่างที่ตรงกลางๆนะครับ เราก็อาจจะลองปรับดูนะครับ ปรับตัว brightness ก็ได้นะครับ ก็ปรับความสว่างขึ้นมานะครับ โทนที่อยู่ตรงกลางนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สามารถปรับขึ้นมาได้นะครับ ก็ดู before after ได้นะครับ จริงๆ mid tone ก็คือความสว่างที่มันพอดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่เราก็อาจจะไม่ได้เลือกที่จะปรับในบริเวณนี้นะมากเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องความสว่างความมืดนะครับ ส่วนอีกตัวก็คือส่วนของไฮไลท์นะครับ ผมกด deselect ตัวนี้ก่อนนะครับ ก็กดที่ select นะครับ แล้วก็กด tonal range นะครับ แล้วก็เลือก highlight นะครับ highlight ก็จะเป็นส่วนสว่างนะครับอ๋อตรงนี้ผิดอีกแล้วนะครับ ผมลบใหม่นะครับ ลบตัว layer adjustment ออกนะครับ แล้วก็กด layer ที่เราจะเลือกนะครับ กด select นะครับ แล้วก็กด tonal range นะครับ แล้วก็เลือกที่ highlight นะครับ ตัว highlight ก็คือส่วนสว่างนะครับ บริเวณไหนที่มีส่วนสว่างอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะถูกเลือกนะครับ แล้วเราก็สามารถจัดการตรงไฮไลท์ได้นะครับ ส่วนใหญ่บริเวณไฮไลท์นะครับ เราก็จะลดความสว่างมันลงนะครับ เพื่อที่จะเปิดเผยรายละเอียดมากขึ้นนะครับ ก็ไปลดที่ brightness นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คือการเลือกตัวโทนนะครับของรูปนะครับ ก็คือความสว่างในรูปนะครับ เพื่อที่จะใช้งานในส่วนของ selection ในส่วนนั้นนะครับ